สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นข่าวลือที่มาใหม่ล่าสุดนี้นะคะสำหรับละครที่ได้รับความสนใจทุกๆ ครั้งที่มีการอัปเดตนะคะ อย่างซีรีส์เรื่องดวงใจเทวพรหมของช่อง สาม นะคะ โดยล่าสุดในแฮชแท็กดวงใจเทวพรหมเหล่าชาวเน็ตได้อัปเดตความคืบหน้า อ้างว่าตอนนี้ cast ห้าพระเอกแล้วก็ห้านางเอกนั้นลงตัวแล้ว โดยในกลุ่มของพระเอกนั้น มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย โดยเอมสรรเพชรลูกชายของดูสัญญา พิธีกรชื่อดังที่แต่แรกถูกวางตัวไว้ให้เป็นหนึ่งในห้าพระเอกนั้นได้ขอถอนตัวไป และทางทีมผู้จัดได้นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่คือเทศไบรอนมาเสียบแทน ในขณะที่รายชื่อคู่พระนางทั้ง ห้า คนมีดังต่อไปนี้นะคะ ภูทะเนศและอจารย์ รับบทโดยกราฟจีน่า ฉัตรเกล้าขวัญฤทัยรับบทโดยไม้และก็ยาดา รณภูมิใจพิสุทธิ์รับบทโดยเทศไมรอน และก็อุ้ม อศิรัตน์ดุจอัปสรรับบทโดยพีทและก็มิ้นท์สรุตและก็พรชีวันรับบทโดยก้าวและก็พีพีแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้ก็เป็นแค่คำกล่าวอ้างของชาวเน็ตนะคะทุกคน อย่างไรก็ตามแฟนๆก็ต้องรอความชัดเจนจากทางช่องและผู้จัดกันอีกครั้งนะคะ